พี่น้องเฮามาเบิ่งมะขามหวานเด้อ บัดนี้แม่กำนันสิพามาเบิ่งมะขามหวาน หลังจากที่แต่ก่อนก็เบิ่งดอกเขาแล้วเนาะ ดอกเขาดกดกพี่น้องเฮา ดอกดกดก เขาสิติดบ่ มาเบิ่งฝักเขาเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว แต่ว่าอยู่ทางเทิงเนาะ อยู่ทางนอกจอ หลายๆ เด้อพี่น้องเฮา สิเห็นบ่บุนี่ เดี๋ยวหามุมก่อนเด้อ หามุมก่อนเด้อ แม่กำนันหามุมก่อน เฮ็ดจั่งใดเนาะ พี่แม่ พี่แม่ อันนี้เป็นมะขามหวานสีทองเด้อค่ะ อันนี้ลักษณะของสีทองเพิ่นก็สิ นี่แหละ เป็นโค้งๆ หมากโค้งเนาะ กลมๆ บ่ตรงเด้ สีทองและสีชมพูและพันธุ์อื่นๆ เขาก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละสายพันธุ์เนาะ อันนี้แม่กำนันเอาสีทองมาสู่เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ สีทองก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เนี่ยเป็นหมากโค้งๆ ใหญ่ๆ กลมๆ เป็นมะขามหวานพันธุ์หนักนะคะ นี่เห็นบ่ หามุมอยู่พี่น้องเฮา <laughs> หามุมว่าอยากให้พี่น้องเฮาเห็นแบบชัดๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็ โอ้ย เบิ่งดูล่ะพุ้นน่ะ คันถามว่ามันสมดอกเพิ่นบ่ นี่สีทองเนาะพี่น้อง สิเป็นโค้งๆ แบบนี้ล่ะ ดอกเพิ่นก็หลายหลายดอก แต่ว่าการติดฝักก็บ่สมดอกค่ะ สิประมาณจัก 60% นี่ล่ะ ถ้าติดฝักจัก 70-80% ก็สิหลายกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันให้ กำลังสิใหญ่ขึ้น กำลังสิใหญ่ขึ้น แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สิเห็นหลายกว่านี้อยู่ดอกค่ะ อันนี้ก็หาลังหน่วย หาลังหมาก ก็ยังน้อยๆ อยู่เนาะค่ะ อันนี้คือมะขามหวานสีทองเนาะค่ะ ช่วงที่เพิ่นเป็นดอกหั่น แม่กำนันก็ได้ถ่ายทำ ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอไว้อยู่เนาะ มะขามหวานสีทองอยู่ไฮ่แม่กำนันนั่น ดอกเพิ่นเปิดสะออนหลาย ดกคักดกแน่ แม่กำนันก็ลุ้นว่า เขาสิติดบ่ เขาสิจับดอกบ่ มันสิมีบ้งมีหนอนมีอิหยังไปรบกวนเขาบ่ ก็มีอยู่ค่ะ ก็มีอยู่เนาะ เพิ่นก็ติดอยู่เนาะ ติดหั้นบ่ถึง 70-80% ดอกพี่น้อง ก็สิได้อยู่ดอก 50-60% <laughs> ได้ส่ำนี้ก็ดีนะเนาะค่ะ นี่ต้นใหญ่ๆ เนาะ เบิ่งต้นเขาก็ใหญ่อยู่เด้ นั่นคือมะขามหวานนะคะ มะขามหวาน มะขามหวานสีทอง วันนี้เอาสีทองมาให้ชมเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าคันสิ ก็สิเอาสีชมพูมาให้เบิ่ง ลักษณะของสีชมพูมันสิแตกต่างกันบ่ อันนี้ <laughs> ก็อาจจะบ่เห็นหน่วยหลายปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่คักเนาะ เพิ่นก็สิไปสุกในพุ้นละ ช่วงปีใหม่เนาะ หลังปีใหม่ไปสีทองสิสุกเด้ สีทองเป็นมะขามหวานพันธุ์หนัก เดือนกุมภา ปลายเดือนกุมภา มีนาพุ้นคือเขาสุกเนาะ แต่ว่าพฤศจิกา ธันวา ปลายๆ นี่คือสีชมพูสุกเป็นมะขามหวานพันธุ์เบาเนาะ อันนี้คือสีทองก็สิพุ้นละ หลังปีใหม่เฮาก็สิได้กินแล้วล่ะ ได้กินมะขามหวานสีทอง กุมภา มีนานั่นแหละ ก็คืออันสุกแบบกินแซ่บๆ กับสีทองเนาะ แล้วค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวสีทองสุกจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่กำนันก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ อัปเดตไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ตอนนี้เขากำลังสิพอกลางๆ นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ใหญ่ดีปานใด แต่ถ้าเฮ็ดน้อย ถ้าเฮาถ่ายต้นน้อยกว่านี้บ่เห็นเลยค่ะ บ่เห็นหน่วย คือจั่งบ่เห็นนี่ล่ะ เพราะว่าเขามันก็บังใบเขาเนาะ ใบเขาก็หลายแหม เบิ่งแหน่ จักจั่งใดก็อันรกๆ อยู่เด้น่ะ แต่ว่าจักสิเห็นหรือบ่เห็น <laughs> พี่น้องเฮาเนาะ กระทั่งเหลี่ยมตาพร้อมแล้ว แม่กำนันสู้แดดแหม <laughs> มันก็แดดนำเนาะ เอาจั่งใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเฮา สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดอกค่ะ สำหรับมะขามหวานสีทอง และก็พันธุ์อื่นๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู อินทผลัม หรือว่าพันธุ์อื่นๆ นะคะ มีหลายพันธุ์ หลายสายพันธุ์แท้เด้ค่ะ มะขามหวานน่ะ มันมีมากมายหลายสายพันธุ์ แต่พันธุ์สีทองนี่ก็คือถือเป็นพระเอกเลยนะคะ เป็นพระเอกเลย สีทองแม่กำนันมักมัก <laughs> เนื้อหลาย พันธุ์หนัก รสหวาน แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ มีเอกลักษณ์ มีรสชาติตามสายพันธุ์ เป็นเอกลักษณ์ไผมันเนาะ อันนี้สีทองเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่าน แม่กำนันสวัสดีค่ะ